คำกว่าไหว้ครู ปาเจราทำนองสรภัญญะ
ปาจราจริยานหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ข้าขอพระอันตน้อมสักการ
พร้อมกัน
บูรพคณาจารย์ผู้ก่อ ประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา
แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอขานพอพิวันระลึก คุณนั้น
ด้วยใจนิยมบูชา
ขอเดชะกบเรทิตา อีกวิริยภา
ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมมันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเท
นำปัญญาอุติเรเต ทิโน วาเท นะมามิหัง
ปาจราจริยามุนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอพระอันตน้อมสักการ
พร้อมกัน
บูรพคณาจารย์ผู้ก่อ ประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา
แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอพรพอพิวันระลึก คุณนั้น
ด้วยใจนิยมบูชา
ขอเดชะตกเวทิตา อีกวิริยภา
ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมมันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยแท้
นำปัญญาวุติเรเต ทิโนวาเท เนมามิหัง
คำกว่าไหว้ครู ปาเจราทำนองสารภัญญา ปาเจราจริยานนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอปรันตน้อมสักการ รับพร้อมกัน บูรพคณาจารย์ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยาแก่ข้านิกาลปัจจุบัน ข้าขอคู่รักหอพิวันระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชะ เวทิตา วิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉานศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทียบยม นำปัญญ วุฒิเกรเตทินโน วาเท นะ มามิหัง ปาเจราจริยามนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอปรันตน้อมสกการ รับพร้อมกัน บูรพนาจารย์ผู้ก่อรำประโยชน์ศึกษา ทั้งขั้นผู้ประสาทวิชา อบรมจริยาแก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอคารพพอพิวันระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชะ เวทิตายวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉานศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทนยัง นำปัญญาวุฒิเกรเตทิน วาเท มามิหัง